ท่านผู้ชม วันนี้ก็ปี
ผม
จำเนียนก็จะเตรียมตัวอันเป็นของห้องอย่างก็กัปตันเรือ
กัปตันเรือ
กัปตันเรือไม่ใช่โซเฟอร์นะครับกัปตันเรือเนี่ยผมก็ได้เตรียมอาหารมาแล้วครับ วันนี้ก็ จะ
พอดี
ไปกันแล้วนะครับ <laughs> นี่ครับ ก็มีกีตาร์มีหยังครับ พี่จำเนียนวันนี้วันที่หยังก็เนี่ย
โอ้วันนี้วันที่
<laughs> จะยังประธานผู้ชม
28ครับ
28 พฤศจิกา63ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเขาก็จะไปพอเฮียต้องปุ่นตอนนี้ล้อเปื่อนๆจะมาอยู่ครับ ช่วงนี้แม่น้ำน่านแม่น้ำน่านก็ไหลอยู่ครับน้ำนักอยู่ ตอนนี้เขาอยู่ที่บ้านอะไรอย่างก็ที่
โปรแกรม
มันเจดี
ตาเฮียบ้านเจดีครับ ตอนนี้ตาเฮียบ้านเจดีก็จะมีน้ำไหลอยู่ครับเขาจะลงตั
เคยไปแอวัดปูเซียวไหมครับ
ดนี่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวถ้า
วัดนี่มันจะมีอันนี้ก็
เปื่อนๆพักพวกได้มากันแล้ว
วัดที่ไป
เดี๋ยว
14 ล้าน
เขาก็จะรีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันแหมกำนะครับ
ผมไปจอดท่านไปดูเนี่ย
ตอนนี้8 โมงแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้เขากำลังเตรียมแหกันอยู่ครับ คุณพี่นี่ก็เปิดเป็นดีเจครับอยู่ตรงนี้ครับ
ธนันชัยเรดิโอเจ้าบ้านสวนหอม
เปิดประโยชน์สุนหอมครับธนันชัยเรดิโอครับท่านผู้ชม
เจ้าอยู่ตัวแม่น้ำอ้อย
อยู่กับแม่น้ำอ้อยแม่น้ำอ้อยพอเนอะแม่น้ำอ้อยเป็นเพื่อนผมนะ แม่น้ำอ้อย <laughs> จะไปลืมกันนะ เฮาหมูเฮาจะโย60นะเดี๋ยวเลี้ยงฉลองสักเตี่ย
ตลก
<laughs> วันนี้ก็จะเตรียมตัวกันแล้วครับท่านผู้ชมทางบ้านครับวันนี้ก็คุณแม่ก็จะได้กินข้าวกินปลา
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะเจ้าเรือสำราญแม่บัวตองหลอกน้ำนานยินดีต้อนรับทุกท่านเลยเจ้า
นะ
มาแอลเรือสำราญของเรา
เดี๋ยวรอเปื่อนๆหนึ่งสักคำนะครับเดี๋ยวผมจะต่อคลิปท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมตอนนี้เปื่อนๆยังเหมือนลงเฮียมาเตี่ยครับ
แม่
ก็
ซื้ออันบุหรี่ให้ลูกสองกันแม่เด้อ
รอความพร้อมกันอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
แม่อยู่นี่
ก็
ผมจะไปซื้อบุหรี่ให้แม่เมื่อลูกสองผมเอา
คาเวลาไปนะครับท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศ ข้างๆของริมแม่น้ำน่านนะครับ นี่ครับบรรยากาศตอนเจ้าริมแม่น้ำน่านก็ยังมาถึง9 โมงเตือนะครับนี่บรรยากาศก็งามครับตอนนี้ช่วงนี้หน้าหนาวครับเดือนพฤศจิกาอากาศก็เริ่มจะหนาวแล้วนะครับ เพราะแม่น้ำน่านนะครับแม่น้ำน่านจะใสมากครับ สีใสเจ๋วแล้วครับ นี่แหละครับคือความบริสุทธิ์ของธรรมชาติ ทางภาคเหนือของประเทศไทยเฮานะครับ เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆได้มาแล้วก็คงจะ รีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันแหมกำนะครับ
ยินดีต้อนรับพี่สาวทุกท่านเข้าสู่ เรือสำราญแม่บัวตองหลองน้ำนานเจ้า วันนี้เรามีเจ้าของเรือมาตัวยแม่บัวตอง
ตอนนี้ ทีมงานของเขาก็เริ่มมากันแล้วครับประมาณ 15 คนแล้วครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ
จะมาม่วนสนุกสนานกับเฮานะเจ้า เจ้าขอยินดีต้อนรับทุกท่าน
ตอนนี้ก็บรรยากาศก็เรือเริ่มเดินแล้วครับเรือเริ่มออกไปแล้วครับ
สนุกสนานกันบนเรือนะเจ้าเรือลำนี้จะมีแต่ความสุขสนุกสนาน
วันนี้เขาจะใช้เวลาประมาณ
แจ้งเจ้าของเพลงอย่างห้องเพลงขอกันขึ้นมาได้เลยนะเจ้า
10 ชั่วโมงนะครับ 10 ชั่วโมงนี่ก็เคยเป็นกัปตันนะครับท่านผู้ชม
เชิญเจ้าขอบคุณเจ้า
ตอนนี้ก็ได้ เรือเริ่มเลินไปแล้วครับท่านผู้ชม มาพอบรรยากาศ ข้างๆครับ นี่ครับบรรยากาศข้างๆนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เขาก็จะ ถ่ายทำไปเรื่อยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เสียงเพลงเริ่มออกแล้วบ่สามารถที่จะบันทึก วิดีโอได้แล้วครับ ขอปิดคลิปไว้ตีก่อนครับเพื่อต่อคลิปกันครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับตอนนี้เสียงเพลงกำลังเริ่มจะออกแล้วครับวันนี้ผมก็ขอถ่ายเป็นวิดีโอสักเล็กสักน้อยนะครับท่านผู้ชมเอาละครับตอนนี้เสียงเพลงออกแล้วก็คงจะถ่ายทำไม่ได้แล้วครับขอปิดคลิปกันครับติดต่อคลิปไม่ได้ครับท่านผู้ชม